ถนนเส้นนี้ท่วมมิดเลยนะครับ เป็นถนนที่เชื่อมระหว่างบ้านดอนสนวนอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ไปที่บ้านโนนศิลาเลย ตอนนี้ท่วมทั้งหมดแล้ว ทางระหว่างบ้านขมิ้นและก็บ้านปอแดงตอนนี้น้ำท่วมถูกตัดขาดออกจากกันแล้วนะครับ รถเราเป็นรถที่มี ground clearance ที่ต่ำก็ไม่เสี่ยงที่จะไปนะครับ แต่รถกระบะมาได้อยู่ ไปอีกย่าวบันไดครับที่ท่วมเนี่ย อ๋อมีแค่นี้ ปอแดงไปพุ่นท่วมบ่ ทุ่งนาบริเวณนี้ท่วมหมดเลย ถ้าฝนไม่เติมมาอีกก็คงจะดีขึ้นนะครับ ลดลงเรื่อยๆอยู่ครับ รถปิกอัพมาได้ครับ รถพี่น้องผู้ใดป้ายทะเบียนรถอยู่บริเวณบ้านขมิ้นได้ครับมองน้ำท่วมนี่คือมาติดต่อเอาอยู่ร้านสมบัติสมบูรณ์ครับ หลายคันอยู่ นี่ครับพี่น้องเรารถปิกอัพก็ไปมาได้อยู่ ก็มีรถเก๋งบางคันมา เอาลองดูรถเก๋ง อ้าว สไลด์ก็มาครับ น้ำท่วมพอดีกับปิดเทอมนะ ถ้าไม่ปิดเทอมก็ลำบากเลย น้ำท่วมบริเวณทางที่จะเดินไปที่โรงเรียนขมิ้นพัฒนวิทย์ โอ้เสียหายเป็นบริเวณกว้างเลยครับ
น้ำลดลงหน่อยนึง